เขาได้เบี้ยอะไรมั้งเหลือแล้ว
อยู่นี่ครับ
โยมในโยม ได้เบี้ยอะไรบ้างยังชีพ ได้เบี้ยแล้วเบี้ยยังชีพทุกวันทุกเดือนป่ะ
ก็มีเงินก็เขาก็ ไปเซ็นของกับข้าวให้
อ๋อ
ซื้อให้ใครเป็นเอาซื้อให้
ลุง
อ๋อ
<laughs>
เอาของเอาตะกร้ามาให้หลวงพ่อให้หลวงพ่อมอบให้
ผมให้เองนะ ให้ลุง ไว้ซื้ออะไรกิน รู้ป่ะ ไปซื้อยา
ก็งั้นผมเลยจะไปซื้อแก๊ส
ซื้อแก๊สเหรอ
แก๊สไม่มีครับ ผม
ใช้ฟืนหุงต้ม
ขอได้ครับ ลุงอ่ะ หลวงพ่อให้เอามามอบให้ลุง ว่าเนี่ยมีข้าวนะมีข้าวมีไข่
ก็ไม่แน่นอนครับบางทีก็ เขาก็ขาดมากเขาก็ให้มากครับ
ใครให้มากใครน้อย
ยังทุนขาดมาก
อ๋อแห
หลวงพ่อท่านเมตตาเอาของมาแจก
ให้นะคุณตา
เอาไปทำงาน
อ๋อ แล้วใครทำข้าวให้กิน ลูกสาว ลูกสาวทำงานอะไร รับจ้าง ทั่วไป
รับจ้าง
บ้านรับจ้าง ได้ครับโอเคโอเคเดี๋ยวนี่เป็น
ผมให้ลุง
ไม่ได้กิน
นี่อสม ผมก็ได้มาผมก็ทำต่อให้ลุงเก็บไว้กินนะ รู้เปล่า
ฮะอยู่คนเดียวเหรอ แล้วทำไง ทานข้าวทานอะไรยังไง เป็นญาติกันไหม เป็นญาติกันเป็นพี่น้อง ทำอะไรฮะ เลี่ยมพระอ๋อรับเลี่ยมพระ
ถ้าไม่มีใครจ้างเขาก็จะไม่ไปค่ะตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับจ้างที่ไหนรับจ้างทั่วไปคือทำอะไร อ๋อตัดหญ้าทั้งสามคนเลยเหรออยู่กันกี่คนลูก เรียน
เวลามีอะไรเขาไม่ค่อยจะได้ แต่เวลาเรามีงานนะเขาออก
มาช่วยทำ
ช่วยเรา
โอเคโอเค
จ้ะ
ดีดีดี
จ้ะก็เลย
ฝากผู้ใหญ่
จ้ะ
ดูแลมีอะไรก็บอกแล้วกัน
จ้ะ
พาไปเลยนำไปเลย อยู่หลังนู้น
ก็เลยบ้านมันจะพังก็เลยลูกให้มายกอยู่ตรงนี้
นี่ลูกอยู่
ฮะ เอาบ้าน
ปวกกิน
อ๋อ
มันอยู่ไม่ได้อะ
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้เลยต้องอยู่
ก็เลยลูกมายกให้อยู่ตรงนี้
อืม
ไหวไหมเนี่ย โยมช่วยรับ
ไหว
คนรับก่อน รับวางไว้ หนักหนักหนัก
อ๋อ ให้หลานไปเรียนหนังสือ ผมมอบให้2,000
มีใครมาดูไหมครับ
ตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกนะโตขึ้นอยากเป็นอะไร
พระมาโปรด
สวยจะผูก
พรก่อนลำดับแรกว่า พระเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้รับ น้อยนักที่จะเป็นผู้ให้ แล้วก็ด้วยดำรัสของสมเด็จ พระสังฆราชเนี่ยในช่วงยุคโควิดเนี่ย ให้วัดเนี่ย ที่พอจะมีสิ่งการแบ่งปันให้กับ ประชาชนหรือญาติโยมเนี่ย ที่พอจะมี ทรัพยากรหรือว่า บุคคลที่สามารถสนับสนุนได้ ก็นำมาช่วยเหลือประชาชน โดยกองพลพัฒนาที่ 3 พลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์เนี่ยก็จัดโครงการตะกร้าปันสุขอยู่แล้วอาตมาก็เล็งเห็นประโยชน์ณส่วนนี้ ก็เลยนำบุญเนี่ยมาร่วมกับท่าน แล้วก็ได้มาแจก ก็ถือประทับใจในหลังแรกที่ไปเห็นแล้วว่าเกิดว่ามีความยากจน แล้วก็ ประสบด้วยวัยชราแล้วก็ไม่มีรายได้ ในส่วนนี้เราคิดถึงว่าเราอย่าคิดว่าเราเป็นผู้รับอย่างเดียว เราต้องคิดว่าเกิดมาชาติหนึ่งเราต้องพึ่งให้ ต้องหัวใจต้องเป็นพรหมและวิหารธรรม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระสงฆ์ควรเดินรอยตาม พระบรมศาสดาและสมเด็จพระสังฆราชท่านสอนเสมอว่า เราเป็นพระเราต้องรู้จักให้ธรรมะ ให้ความสุข และก็ให้ความสมบูรณ์ในของชีวิตเขา สิ่งใดที่เราเติมไปได้อาจจะไม่มาก แต่สิ่งใดที่เราสามารถช่วยประชาชนในเขตพื้นที่ของเราได้เนี่ย สิ่งนี้เป็นกุศลมหาศาล แล้วท่านพลตรีทวีศักดิ์ท่านก็ทำอยู่แล้ว ขออนุโมทนาบุญ